เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 17 เผยแนวทางการบริหารจัดการน้ำรองรับพื้นที่เศรษฐกิจใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงฤดูฝนปี 2565 นายเฉลิมชัย ตรีนรินทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 17 กล่าวถึงการบริหารจัดการน้ำช่วงฤดูฝนในพื้นที่เศรษฐกิจของ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้สำนักงานชลประทานที่ 17 กรมชลประทานจะดูแลในเรื่องพื้นที่ชลประทานเป็นหลัก ส่วนพื้นที่อื่นๆจะมีระบบป้องกันปัญหาอุทกภัยอยู่แล้ว อาทิ เทศบาลเมืองสุไหงโกลกจะมีพนังกั้นน้ำของกรมโยธาธิการและผังเมือง เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ชุมชน พื้นที่เศรษฐกิจ ซึ่งหน่วยงานกรมชลประทานทำหน้าที่ในการแจ้งเตือนภัย จะมีสถานีโทรมาตรขนาดเล็กที่ใช้ติดตามสถานการณ์ฝน ระดับน้ำในลุ่มน้ำสายหลักได้แก่ แม่น้ำโกลก แม่น้ำบางนารา แม่น้ำสายบุรี และแม่น้ำปัตตานี เพื่อประสานการแจ้งเตือนกรณีน้ำล้นตลิ่งตามเกณฑ์ตั้งแต่การแจ้งเฝ้าระวังน้ำจะสูงขึ้นจนถึงกรณีน้ำล้นตลิ่งเพื่อให้ประชาชนได้ทราบถึงสถานการณ์และยกทรัพย์สินสิ่งของขึ้นในที่สูง โดยเป็นการแจ้งเตือนแจ้งอพยพเป็นลำดับขั้นไป ทางด้านชุมชนเมืองปัตตานีได้มีการศึกษาการจัดทำระบบป้องกันน้ำท่วมเมืองปัตตานี ซึ่งกรมชลประทานได้เสนอแผนให้เทศบาลเมืองปัตตานีไปศึกษาให้มีความครอบคลุม อีกทั้งเมืองปัตตานีมีพื้นที่ติดทะเลได้รับอิทธิพลของน้ำทะเลหนุน การระบายน้ำทำได้ไม่ 100% ซึ่งเป็นอุปสรรค อย่างไรก็ตามได้วางแนวทางควบคุมการระบายน้ำจากเขื่อนปัตตานีให้อยู่ในอัตราที่ไม่เกินความจุลำน้ำผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 17 กล่าวเพิ่มเติมว่า ปัจจุบันได้มีการพร่องน้ำในเขื่อนบางล่างจังหวัดยะลา โดยกรมชลประทานได้หารือกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ เพื่อวางมาตรการต่างๆในช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคม 2565 ต้องบริหารน้ำเพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อหน้าแล้งถัดไป โดยได้คำนึงถึงกรณีที่มีพายุเข้ามาทำให้ฝนตกเพิ่มมากขึ้นไว้ด้วย รวมถึงบริหารจัดการน้ำตามสถานการณ์ ส่วนตัวมองว่าในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้มีระบบการบริหารจัดการน้ำที่ดี โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดนราธิวาสซึ่งมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้วางระบบชลประทานไว้ครอบคลุมทำให้กรมชลประทานมีเครื่องมือใช้บริหารจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพวินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน